ว่าได้ย่างได้สามรอบบ่ พอมื้อนี้ได้ย่างได้สามรอบบ่มื้อนี้
มันสาม
อ่าเก่งมากเก่งมาก อาบน้ำหรือไป
เอาละ
ไปอาบให้
มาแข้ง
มักแข้ง <laughs> ไม่สนตุย มักแข้งว่ะ <laughs> ตั้งแต่เป็นสาวยังก็บ่มาอันยังก็บ่บ่บอกเที่ยงมาอาบไปเนี่ย <laughs> นี่ไม่สน เท่าเราไม่บอกเที่ยงอาบไป <laughs> เก่งมากวันนี้เออวันที่ยี่สิบสอง <laughs> วันที่ยี่สิบสองนะ <laughs> มื้อนี้ถือว่าย่ายก็ถือว่าพัฒนาไปหลายเติบมื้อนี้ก็ไปเออ พัฒนาไปหลาย หนึ่ง นอนกับบ่ให้มัดมือเพราะว่าตื่นเต้นสิได้ไป หาหมอมื้อนี้เข้าไป <laughs> อืม ตื่นขึ้นมาก็ อ่า อยากล้างหน้าอยากแปรงฟันเอาเตรียมให้จัดให้ เออใช่ไหม เลยผ้าหลังจากอาบน้ำอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรเรียบร้อยแล้วก็ ผ้ายาง <laughs> มื้อนี้เพิ่นดีใจว่า ย่างสามเที่ยวว่าซั่นว่า <laughs> เออย่างสามเที่ยวเออ ดีขึ้นได้ละเอาคันเที่ยไปหาหมอมื้อนี้เที่ยก็อุดข้ออุดหนังให้ได้จ้ะ ภายในอาทิตย์นี้ก็คือสิ ได้ย่างหยอกๆก็อยากนำบ้านนำเฮียนได้ละโอเคนะ อ่า อันนี้ ส่งมาให้ อ่า ลูกๆชายลูกไผ่ ลูกชายหลา มาเบิ่งแล้วก็ ยาย ซุ่มเขาอีแหม่มอี ปลายฟ้าบักด็อกเตอร์งอน <laughs> ให้เห็นกันทุกคนนี่แหละว่าพัฒนาหลายเติบ พัฒนาเร็วๆอืม อืม กะ สิ่งที่สำคัญคือกำลังใจ ก็ได้มานอนนำคู่มือ นอนคู่มือ ดูแลรักษา ยามมื้อคืนเฉพาะยามมื้อคืนเด้อไป แต่ตอนกลางวันก็ ลูกสาวเราล่ะ กับเบี้ยเราล่ะดูแล ที่ว่าเราก็ฟื้นตัวได้เร็วเข้าไป เพราะว่า ถือว่าดีเกินคาดเยอะเข้าไปโอเค แค่นั้นเนาะ อ่ะจะปิดแล้วได้บัตรโอเคโอเค